อืม เออ เจ้าเงิน เจ้าเงิน เจ้าอย่าดื้อนะ เออ โอ้โห เชื่องด้วย เออ บังมาดีอย่าทำอะไรบัง บังมาดีนะ เจ้าเงิน กินหญ้ายัง กินหญ้ายัง กินอาหารยังวันนี้
ย่างครับกินเย็นอาหารจะกินเย็นนะ
อ๋อกินเป็นเวลา
อาหารกินเวลาเดียว
อืม เจ้าเงิน อืม เจ้าเงิน
วันนี้อกมันใหญ่
โอ้ยสมัยเด็กๆผมก็เลี้ยงให้ปู่หลายตัวเหมือนกัน ควายเนี่ย
ครับ
โอ้นู่นก็
เดี๋ยวมาดูแม่สามปีสามปีครึ่ง
ควายเผือก อืม
สามปีครึ่งเนี่ยมี
อ๋อถ้าถ้าอีกประมาณสามปีจะสูงไปกว่านี้อีก
สูงกว่า
เป็นคืบไหม
คืบกว่า
อ๋อ มันเป็นพัน มันมันยังไม่ถึงเวลานะ
ใช่มันยังไม่โตนะครับ
อ๋อ
ก็ประมาณร้อยกับร้อยเจ็ดสิบครับ
ตัวนู้นนะสมหมายดูเด็กครึ่งหนึ่งเลยเป็นควายแค่ครึ่งหนึ่งของ ตัวนี้ถ้าสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเลย ตัวนี้น่าจะร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ ตอนนี้ร้อยห้าสิบกว่า
อืม ตัวนี้
ประมาณร้อย
ตัวนี้เจ้าโย่ง
ห้าสิบห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
ตัวนี้
ควายเพิ่งจะเริ่มถ่ายฟันเนี่ย
อืม ตัวนี้เจ้าโย่ง
ไป ทำไม
นะครับพอดี พอดีทางผ่านจะไปเยี่ยม <coughs> ญาติพอดีเลย แล้วก็ผ่านมาดู เนี่ยมาดูบางทีมาดูสัตว์ดูอะไรดีกว่านะ อยู่กับคนก็เรื่องเยอะเหมือนกัน อยู่กับสัตว์ดีกว่า เนี่ยนะอันนี้ก็แกะเออแพะ พันธุ์อะไรพี่อีกทีนี้
ปิ๊กนี่ฮะ
ปิกมี่นะฮะพันธุ์ปิกมี่ แหม อ๋อ อันนี้ควายทุกตัวมีชื่อหมดเลย
ได้ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
เน้นน้ำข้าว
น้ำข้าว
ครับ
น้ำข้าวตัวนี้
ไข่นุ้ยฮะ
ตัวนี้ไข่นุ้ยนะครับ ตัวนี้
ไข่แก้ว
แก้วอ๋อ
ที่ตะเภาแก้วเรียกว่าแก้ว
อ๋อตะเภาแก้ว อืม ดูดิ เชื่องนะ อย่าชนบางนะ บางมาดีนะ บางไม่มีพิษมีภัยใครเรานะบางมาดีนะ อ้าว เอาเรื่องนะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
มาเล่นด้วยครับ
เอาเล่นเล่น อืม อ่ายิ้มเนี่ยยิ้มให้ดูหน่อยยิ้มให้ดูหน่อยโอ้ฟัน ฟันแปรงทุกวันไหมครับเนี่ย
ไม่แฟร์ครับ
โอ้ยแต่แปรงนะถึงว่าฟันมีคราบหินปูนหน่อย อืม เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยช่วงมาเล่นสลัดต้องระวังนะ โดนมือโดน อืม
แต่ก่อนเนี่ยจับไม่ได้พวกเนี้ย
อ๋อหอเฮียเลี้ยงซะจนเชื่องละ
ครับ
อ่าดูฟันดูดูฟันให้มีกี่ซี่ดูดินับฟันดิ อืม
แปดเล่ม มีแปดเล่ม
อืม
ไอ้เงินดูดิฟันกี่ฟันอ่ะ กี่ฟัน